เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมนั่นเองนะครับก็อย่างที่ทราบกันนะครับเมื่อวานครบรอบ 2 ปีเนี่ยเกมก็แจกจัดหนักไปทุกอย่างเยอะมากแล้วนะครับวันนี้วันที่1นะครับบอกเลยว่าถึงตาของเราที่เราจะต้องเสียเงินให้เกมแล้วครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยกิจกรรมเยอะกว่าเมื่อวานนะครับเยอะมากๆมีทั้งกิจกรรมฟรีกิจกรรมเสียตังค์แน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่านะครับผมอ่ะเริ่มแรกนะครับผมมีกิจกรรมอะไรบ้างเราดูกันก่อนเลยนะครับผมกิจกรรมแรกกดมาที่ Hotspot นะครับผมนะข้างบนนะครับก็ยังจะมี login เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าให้เราดูจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ของ wataru นั่นเองนะครับเป็นตัวใหม่อันนี้เพื่อนๆก็ไปทำ quest นะครับผมแล้วก็ทำนู่นทำนี่ตาม quest ตรงนี้ที่มันบอกนะครับก็จะปลดล็อกของต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ครบ 9 ครั้งเนี่ยเราจะได้การ์ดของ wataru ด้วยนะครับผมนี่เจ๋งมากๆเลยปลดล็อก M Attack ด้วยแล้วก็ฝากสมุดบทสมุดเนี่ยได้เลือดอีกรวมๆกัน 90 เลยทีเดียวนะครับประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ มาเริ่มกันที่อันนี้ก่อนเลยนะครับ มีอะไรอีกนี่ดูด้านขวาคือเยอะมากนะครับอันนี้ทำนายเนี่ยอันนี้อันเก่านะครับผม อันนี้ก่อนเด็กสาวจากโลกต่างมิติครับตัวนี้เลยตรงกลางนะครับนี่ทำตรงนี้ก่อนเลย ปึ๊บคุยก่อนเลยครับผมเอ้ยไม่ใช่อันนี้มังกรนี่มังกร นะคุยกับมังกรก่อนครับ มันก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำตัวนี้เนี่ยตัวอื่นก็จะทำไม่ได้แล้วนะครับเราก็กดยืนยันไปเลยนะครับผมแล้วก็ คุยครับกับไอเนี่ยครับ wataru นะฮะคุยไปเลยนะใครเคยดู wataru ก็มาเล่ากันได้นะ ปึ๊บ แล้วก็ทำครับคุยกับมันไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทำ ใส่เข้าไปฮะ มันบอกให้เราไปที่ทางใต้ของพอนเทรานะครับเพื่อหาเบาะแสนะครับสำหรับ quest นี้นะฮะ โอเคครับตอนนี้เรามาที่พอนเทราเซาเกตแล้วนะครับผมเราก็กำลังวิ่งไปนะครับผม ตรงที่เราจะต้องไปหาเบาะแสนั่นเองนะครับผมนี่มาเลยปึ๊บ มันก็จะมีเป็นเหมือนตัวปีศาจออกมานะครับ เราก็ทำการสู้กับมันครับผม โอเค ไป มีหมีแพนด้าออกมาสู้นะครับ ก็เป็นเนื้อเรื่องของ quest ตัวนี้นะครับ ซึ่ง quest ตัวนี้เนี่ยเราก็ควรจะทำให้ครบนะครับ 5 วันนั่นเองนะครับผม ถ้าเราทำครบเนี่ยเราก็จะได้แปลนได้อะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่วันแรกเนี่ยเราจะได้อะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ปุ๊บ คุยคุยคุยปุ๊บ นี่ครับผม วันแรกเนี่ยคุณก็จะได้เป็นตัวเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับผม เป็นตัวแปลนเฟอร์นิเจอร์เนาะ ซึ่งมันไปอยู่ไหนเนี่ยผมก็งงเหมือนกัน นะ นี่ครับ เราจะได้เป็นตัว God Dragon Gift นะครับ God Dragon มากาธรรมะนะครับ แล้วก็ God Dragon Gacha Coin นะครับผม แล้วก็ Fire Raccoon Clone นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ ลองเปิดดูครับ ข้างในก็จะมีของมากมาย ก็คือสุ่มกันไปนะ เนี่ยผมก็ได้ Playing Card นะครับ อันนี้จะเป็นของที่เอาไว้หมุนตู้กาชานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่มันหายไปไหนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผม เราก็สามารถมาดูได้นะครับว่ามีของอะไรให้แลกบ้างนะครับ มีทั้งแบบว่าไข่สัตว์เลี้ยง มีทั้งอันนี้น่าจะเป็นหลังนะครับผม หลังเอาไปใส่ได้นะ Water Attack บวก 8% นะ น่าสนใจนะ ใครเล่น Ashura อะไรอย่างนี้ น่าจะแรงนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็นี่ครับ ไออีกอันนึงที่เมื่อกี้เราได้มาเนี่ย มันจะอยู่ในส่วนของเฟอร์นิเจอร์นะครับผม นี่ปลดล็อก Max HP 60 แล้วก็ M Attack 3 นะครับ เป็นตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับ และคูณที่เอาไปตั้งในบ้านได้นั่นเองนะครับผม ไปกันต่อเลยนะครับผมสำหรับ กิจกรรมนะครับผมไปดูเค้กกันก่อนไป เดี๋ยวเราเข้าพอนเทล่าก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงหน้าโบสถ์นะครับ เขาก็จะมีการแจกเค้กกันเกิดขึ้นนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ๋อ ตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถที่จะแวะมากินเค้กได้นะครับผม เค้กตัวนี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเรากินแล้วเนี่ยเราจะได้ job เพิ่มขึ้น 20% นะครับผม แล้วก็ base ลดลง 5% นะ อันนี้ก็มากินตอนที่เราพร้อมที่จะเก็บเลเวลแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ลำดับถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากลางพรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ากาชากลางพรที่ collab กับ wataru เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โอ้โห มีคนขี่แล้วอะเดี๋ยว ดูดิ โอ้โห มีคนได้แล้วครับ สัตว์ขี่โคตรเฟี้ยวนะฮะ เรายังขี่กระต่ายน้อยอยู่เลยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ก็จะเป็นการ collab ของ Ragnarok M กับ wataru นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็มีชุดมากมายให้เราเปิดกันนะครับ มีหมวกมีอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะมากมายรวมไปถึงสัตว์ขี่ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดได้ครบทั้งตู้เลยนะครับผม คุณก็จะได้มังกรสีทองไปด้วยนะครับผม อย่างที่ผมเคยรีวิวไปใน patch ก่อนนั่นเองนะครับ ก็ใครที่จะหวังจะเอามังกรก็ต้องเปิดให้ได้ทั้งตู้นะครับ ส่วนใครที่จะเอาแค่ 1% นะครับ 1% นะ อันนี้ฟังดีๆเลยเพราะว่าอันนี้มันจะแปลกกว่าชาวบ้านนะครับ เปิดแค่ 10 ครั้งพอ 10 ครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชุดตรงนี้เลยไม่เป็นไรนะครับ 10 ครั้งคุณเอาไอตัวมากาธามะเนี่ยไปทำ quest นะครับ แล้วเปลี่ยนคลาสเป็น wataru นะครับ หลังจากเปลี่ยนคลาสเป็น wataru เนี่ยคุณรีบเก็บ job นะครับ ให้ได้ถึงคลาส 4 คุณก็จะได้ชุด 1% 1 ชุดไปเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ชุด4ชุดนี้นะครับมันจะเป็นชุดอีกตัวหนึ่งที่จะปลดล็อกมาเป็นกิจกรรมนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบนะถ้าเกิดว่าคุณแบบเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ว่ะวันนี้แม่ง 1% ไม่ได้ไม่ต้องรีบเพราะว่าเก็บ job ให้ถึงคลาส4เนี่ยคุณก็จะได้แล้วเพราะฉะนั้น10 ทีพอสำหรับสายประหยัดอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิด10 ทีแล้วกันนะครับก็ประมาณ300 Big Cat Coin นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลย เอาละครับผมครั้งแรกจัดไปปึ๊บโอ้โหมาถึงก็แจกผลไม้ให้ผมกินเลยนะยามเช้าแบบนี้นะครับใส่ลงกระเป๋าไป1ทีนะครับกดไปอีกทีนึงนะฮะงบเราจำกัดนะครับเรา10 ทีพอปึ๊บโอ้โหเลสเอเกตนะครับผม เกลือมากเลยว่ะ ขอเหรียญฟรีสักกิ๊กหนึ่งนะครับเหรียญฟรีก็จะไม่นับในครั้งที่เรากดนะครับ10 ทีเราจะต้องเป็นเหรียญแมวเท่านั้นนะครับโอเค Oracle Dust นะครับผม นะไปต่อครับครั้งที่3นะ กดตึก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 โอ้โห Black Pearl นะ Black Pearl ไปต่อ ยังไงยังไง ปุ๊บโอ้โหได้มาครับเป็นตัว หมวกน่ารักน่ารักนะครับผมหมวกนี้ปลดอะไรเอ่ยไหนดูซิ โอ้ได้ Attack 3 แล้วก็ Max HP 30 ด้วยนะครับฝากสมุดก็ได้อยู่นะครับผมตอนนี้เราเปิดไป4ทีแล้วเป้าหมายเราคือ10ทีพอนะครับ10 ทีพอสำหรับคลิปนี้นะโอเค เกลือมากๆนะครับเรทก็ไม่ค่อยจะดีมากนักนะฮะ ไปต่อนะฮะ คือเดี๋ยวมันก็จะแจกตั๋วกิจกรรมมาเรื่อยๆเนาะโอเคได้เป็นฉาดด้วยโอ้โหล่อซื้อผมด้วยนะครับเดี๋ยวตามกิจกรรมเนี่ยเขาก็จะแจกเหรียญกาชาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องรีบเปิดวันนี้วันนี้เอาแค่10ทีพอนะครับไป อุ้ยโอ้โหได้ชุดเลยอะครับโอ้โหผมไม่ต้องเก็บจ็อบแล้วอะครับนะโอ้โหนี่แบบเปิดแบบนิ่งๆสบายๆผมก็ได้ชุดนะครับนะได้ชุด 1% มาแล้วนะฮะ อ่ะประมาณนี้เราไม่ต้องซีเรียสเราเอาให้ครบ10ที ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนโอ้โหได้ชุดอีกแล้ววะเฮ้ยมันปล่อยเลทปะเนี่ย มันปล่อยมาให้ผม2ชุดเลยอะ อีก2ทีครับถ้าได้อีก2ชุดนี้ฮาเลยนะ ขอสัตว์ขี่เลยแล้วกันงั้นนะจัดมา โอเคแกรมดัสนะครับผมแล้วก็อีกทีหนึ่งทีสุดท้ายนะครับก็จะได้เป็นอะไรนะครับ ปามปามโอ้โห Black Pearl นะครับผม จบไปแล้วนะครับแค่นี้เราก็มารับตัว quest ได้เลยนะครับผม มังกรมาละ1นะครับในกิลโอ้โหคือพวกคุณจะรีบไปไหนนะครับ โอเคนะเท่านี้เนี่ยผมก็ได้แล้วนะครับ ชุด 1% นะ อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ไอตัวมากาธามะตัวนี้มานะครับเราก็กดใช้ไปเลยปั๊บ พอกดใช้เนี่ยโอ้โหมันจะเป็น quest ขึ้นมาเลย ยังไม่ทันได้ออกมาจากหน้ากระเป๋าเลยครับเป็น quest ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ทำ quest ไปเลยนะครับมันบอกให้เราไปที่ South Gate นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ South Gate กันเลยดีกว่าครับผม เอาละฮะตอนนี้เราเดินทางมาที่พอนเทราเซาเกตแล้วนะครับผมแล้วก็เดินมาเลยนะครับนี่ ก็จะมี quest ขึ้นมานะครับเราก็ทำการคุยกันไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น quest เปลี่ยนอาชีพนะครับอันนี้จะเป็น quest เปลี่ยนอาชีพเนี่ยเราก็ ลองถามดูครับเจ้าคือใครนู่นนี่นั่นนะครับคุยกันไปนะครับไม่มีปัญหาเลยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากรู้เรื่องราวของเขานะฮะเราก็จะได้ไปอย่างไวๆนะครับนี่ warp ไปนะครับแล้วเราก็ ให้เราไปที่เวสเกตต่อนะฮะโอ้โหมาเดินทางกันไปยาวๆนะวันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆใจเย็นๆแล้วก็ทำเป็นตามลำดับไปนะครับจะได้ไม่งงไม่สับสนเนาะ เพราะว่าผมก็พยายามเรียกสติแล้วก็ค่อยๆดูไปทีละ map นะโอ้มีรูปปั้นของเจ้าตัว wataru อยู่ด้วยนะครับตรงนี้ โคตรเท่นะใครที่แบบว่าเป็นสาวกนี่มาถ่ายรูปไปได้นะ แล้วก็มีเหมือน NPC ที่เป็นรูปนกมานะครับ ให้เราสู้ด้วยนะฮะโอเคเราคัสทอร์นาโดสู้ไปเลยแล้วกันนะฮะ โอเคมีมังกรโผล่มาอีก ยังไงสิ นี่คือ quest เปลี่ยนอาชีพของข้างั้นหรือ คุยกับมังกือ พร้อมแล้ว ข้าพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนอาชีพข้าอยากเป็น wataru แล้วเนี่ย มังกรคามิมารุ ปึ๊บเอ้ยโอ้โหนี่มันให้เราเปลี่ยนอาชีพแล้วหรือเปล่า ใช้ใจแห่งความยุติธรรมเจ้าสัมผัสดู เอาละครับ ยังไง การตอบสนองเป็นยังไงบ้าง เอาแล้วเหมือนจะมีรอยร้าวออกมา <laughs> นะครับปังโอ้โหโคตรเท่นะครับเป็นตัวหุ่นออกมามีสีเรียบร้อยนะครับผม เท่จะจัดนะครับทำไมพื้นมันกลายเป็นอย่างนี้วะอ๋อมันจะดูดเราเข้าไปในตัวหุ่นครับ ฟึบฟึบฟึบโอ้โหมันรีเราทิ้งหมดเลยเว้ยแล้วเราก็ได้หมวกมาด้วยนะครับนี่อย่างเท่นะครับผมรีรูนทิ้งหมดเลยนะครับตื้อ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 เรียบร้อยนะครับผมแปลงร่างนะผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันพูดอย่างนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า <laughs> ท่าทางมันได้นะครับผมท่าทางมันได้นะ โอเคมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมี quest ต่อกับไอตัวนี้นะฮะ โอเคอ๋อมันก็เหมือนแค่บอกนั่นแหละครับว่า มีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นนะครับผมเปลี่ยนอาชีพเป็นเทพมังกรอีเวนต์เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมี quest ขึ้นมาครับว่าให้เราเปลี่ยนอาชีพให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันจะมีอีเวนต์ต่างๆให้นะครับผมแค่นี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น wataru แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับถัดมานะครับหลังจากเปลี่ยนอาชีพเสร็จนะครับเราก็มาดูบัตร VIP ก่อนนะอีเวนต์มันอาจจะกระโดดไปกระโดดมานิดนึงนะเพราะว่ามันมีทั้ง wataru แล้วก็อีเวนต์ของเดือน11เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีหลากหลายอย่างนะครับอันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะกดบัตร VIP ไปก่อนนะครับก็จะมีหมวกตัวนี้แจกให้นะครับผมสำหรับเดือนนี้นะครับก็ลองไปรับกันดูได้นะครับสำหรับบัตร VIP เนาะอ่ะนี่หมวกมันเข้ามาตรงนี้แหละคือกระเป๋าผมเต็มนะครับโอเค มาดูตู้กาชาล่างนะครับ ตู้กาชาล่างรอบนี้นะครับผม Age of Divinity นะครับผมก็ มีของเยอะแยะมากมายนะครับ ของเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะ อันนี้แบบว่า เฟี้ยวๆทั้งนั้นนะครับ บวกเลือด 10% นะครับผมเมื่อถูกโจมตีเป้าหมายด้วย Max HP ต่ำกว่า Max HP ของตนเองจะถูก Immune to Harm 5% สุดท้ายนะครับ อันนี้อ่านภาษาไทยแล้วผมค่อนข้างงงนะ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วดูอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเหมือนจะเป็นของสายถึกนะครับ เลือดบวกเยอะมาก 10% เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นหางที่ตี MVP นั่นเองนะครับ ก็หางนี้จะตี MVP แรงขึ้น 8% นะครับผม แล้วก็ถ้าบวก 6 ได้เนี่ยเราก็จะโดน MVP ตีเบาลง 5% นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับผมก็จะเป็นหมวกอีกอันหนึ่งนะครับ เป็นหมวกที่บวกค่า status ทั้งหมด 2 นะครับ แล้วก็บวก auto attack นะครับ 6% แล้วก็เมื่อบวก 6 จะได้ฟรี 10% นะ ฟรี 10% เลยนะครับผมนะ ปกติฟรีเนี่ยมันก็จะบวกเป็นค่าตรงๆ แต่อันนี้บวกเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมวกตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นของทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้มีอะไรดีมาก ก็เอาไว้ฝากสมุดใส่เป็นแฟชั่นเท่ๆเท่านั้นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนปากนะ ภาพไม่โหลด โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นหน้ากากนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยนะครับ ผมจะลองเปิดสัก 10 ทีพอในคลิปนี้ เพราะว่ายังมีเหรียญแมวให้ใช้ไปรีวิวเรื่องอื่นๆอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นยังไง ไป 10 ทีพอขอ 1% เถอะ เดือนที่แล้วผมเจ็บ มาแล้วครับ ลูกศรนะฮะ 28% ตัวนี้ ครั้งที่2 ตึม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  โอ้โห มาแล้วครับผม ตัวนี้ตัว 7% นะครับผมได้แล้ว มา 2 ชิ้นละ ครั้งที่3 6 ทีครบเลยก็ได้นะ จะได้สบายสบายไป โอ้โห หน้ากากนะครับ หน้ากากเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครั้งที่4นะฮะ จัดไป ชึบ โอ้โห เริ่มซ้ำ เริ่มซ้ำ ครั้งที่5ครับผม ครั้งที่5จะออกเป็นขอ 1% เถิด มา ปุ๊บ โอ้โห ดาบมาว่ะ นะ 5 ครั้งในตอนนี้คือเราซ้ำไป1นะครับ เหลืออีกแค่2อันบนเท่านั้นที่ออกยากที่สุด ครั้งที่6ครับ มาหน่อยในคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้ไม่มาต้องซ้ำแล้วเนี่ย นักล่าความรักเก่ง มา ครั้งที่7โอ้โห ดาบเก่ง 8 ขอ 1% เนี่ย ไอ้เขานั้นมันเท่มากเลยอะ ผมขอเถอะ 9 ตึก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  นักล่าความรักผมเยอะไปไหนเนี่ยแล้วก็10ครับผม10 ทีพอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวให้เพื่อนๆดูแห่งความเกลือโอ้โหมาว่ะครั้งที่10มันมา โอ้โหจบว่ะนะผมขาดแค่ตัวนี้นะครับโอ้โหของตีบอสกูไม่ได้ ได้ของ PVP สายถึกมาอีกแล้วนะครับอันไหนที่ไม่ได้ใช้เนี่ยผมจะได้นะแต่ไม่เป็นไรเรายังมีเศษย่อยๆได้อยู่นะครับตัวนี้ เราจะย่อยเศษ ไอตัวความรักอะไรนี่ไปนะฮะ รวมๆกันก็เปิดได้อีกทีนึงเลยนะครับ นะ โอเคนะดูแล้วน่าจะได้อีกทีนึงเดี๋ยวเราลองดูครับ ปึ๊บ กดตัวฟรีไป ฮึบโอ้โหได้ 1% 2 รอบอะครับทีอย่างนี้นะเดือนที่แล้ว 2,000 แมว 1,000 ไม่ออกนะฮะเอ้ย 1% ไม่ออกนะผมเริ่มพูดมั่วแล้วเนี่ยอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับกาชานะ แม่งเอ้ยทีอย่างนี้ออก2นะครับเนี่ยเราก็เอามาฝากสมุดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องถัดไปกันนะครับว่าเรื่องถัดไปที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย ครับผมต่อมานะครับผมก็จะมีกล่องขายที่น้องคนเล็กคนนี้นะครับผมนี่ก็จะมีทั้งหมด2กล่องด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้แนะนำให้ซื้อเท่าไหร่นะครับแต่ใครมีกำลังทรัพย์ในการซื้อก็จัดไปได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Haste Ghost Pack นะครับซึ่งเราจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อบัญชีของเราภายในนะครับก็จะมี Job Potion เนี่ย 2,100 ขวดนะครับเพื่อให้เราไปอัปเกรด wataru ของเราให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ได้สุ่ม rune ของ wataru 5 เม็ดนะครับแล้วก็จะได้เป็นของต่างๆมากมายตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธของ wataru นะครับ Rosa Bracelet Iron Armor Ancient Cape นะครับรองเท้าหมายายเอ่ย Powerful Ring คอหมาอะไรพวกนี้นะครับคุณก็ซื้อได้นะครับอันนี้เป็นเหมือนเซตแบบพร้อมเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัว Transfer Miss Case นะครับอันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะได้บัตรเปลี่ยนอาชีพมา1ใบนะครับแล้วก็ได้เป็นตั๋วกาชามา300อันนั่นเองนะครับผมก็คือเปิดได้10ทีนั่นแหละนะครับจะไม่จำเป็นต้องซื้อเลยเพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดตู้กลางไปเรียบร้อยแล้ว10ทีแล้วเราก็ได้ไอตัว ไอที่เปลี่ยนอาชีพมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อนะครับแล้วก็อีก1กล่องนะครับที่มาขายนะครับก็คือจะเป็นกล่องตัวนี้นะครับผม Forging Box of God Ryujin นะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องที่ ซื้อมาแล้วเนี่ยเขาก็จะแจกของเรานะครับก็จะมี Biotype มี Broken Blade Armor Shard Necklace of Oblivion อะไรพวกนี้คือคุณซื้อได้ซื้ออันนี้ไปทำอะไรครับซื้ออันนี้ไปนะครับแล้วก็มาที่ทางด้านขวาเลยครับผมด้านขวาตรงนี้ปึ๊บเดินมา ด้านขวาตรงนี้เห็นไหมครับจะมีตรงนี้อยู่นะฮะ ปึ๊บเรามาคุยปึ๊บมันก็จะมีอุปกรณ์ให้สร้างนะครับนี่เป็นอุปกรณ์ของ wataru นะครับที่บวก damage โดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเล่น wataru จริงจังก็อาจจะต้อง craft ตัวนี้มานะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะ craft ขายได้ในราคา 1.3 ล้านนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ มันก็จะมีกิจกรรมตรงนี้เยอะแยะมากมายเพื่อนๆลองไล่ทำดูนะผมไม่แน่ใจว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือเปล่าแต่น่าจะครบแล้วแหละนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ตาม patch note แล้วจริงๆต้องมานะครับก็คือกล่อง 1% นะแต่ว่าผมลองเข้ามาเช็คแล้วเนี่ยเหมือนจะไม่มีนะก็โอเคแหละไม่มีก็ถือว่าประหยัดเงินไปก่อนละกันนะเพราะตอนแรกผมบอกว่ามีเรื่องให้ใช้เหรียญแมวอีกก็คือเจ้าตัวกล่องนั่นแหละครับแต่ว่าเหมือนเจ้าตัวกล่องยังไม่เข้ามาหรือ patch ไม่สมบูรณ์อะไรสักอย่างนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาตอนไหนแล้วกันนะฮะโอเคคลิปนี้ก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายวนไปวนมางงไปหมดนะก็อยากให้เพื่อนๆค่อยๆทำความเข้าใจกิจกรรมทีละนิดทีละหน่อยนะครับผมแล้วก็ไล่ลำดับไปนะครับไม่ต้องรีบต้องรนนะครับผมก็เกมครบรอบ2ปีเนี่ย มีอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับก็ค่อยๆทำไปละกันนะครับโอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของ junqko นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ